เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ยังไงก็ต้องสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ครูโด่งจะนำข้อมูลนะครับที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญลักษณะพิเศษ หรือว่าเป็นเหรียญที่หายาก หรือว่าจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ นำมาแบ่งปันแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจในการรัก แล้วก็สะสมในเหรียญรวมทั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญเป็นระยะระยะนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เช่นเดียวกัน ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญห้าบาทนี้ ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับครูโด่งตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับสูงสุดคือ สี่พัน บาทแต่ว่าถ้าเกิดออกน้ำทองก็เราเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับก็ต้องเน้นย้ำอีกทีนึง เหรียญที่มีราคาสูงหลักร้อยหลักพันเกินหน้าเหรียญนะครับบางเหรียญมีมูลค่าหลักแสนต้องมีความพิเศษในเหรียญเอง คลิปนี้ อี พี นี้อย่างที่บอกนะครับไม่ต้องดูอะไรมากมายดูเพียงแค่พศเท่านั้น เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูด้านบนนะครับโด เอส ซี สองสามเจ็ดห้าเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับมี คิว อาร์ Code แล้วก็มี นี่ Facebook Fanpage นะครับครูโด่ง Coin ก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้เร็วที่สุด ใครมีก็ส่งรูปภาพหรือวิดีโอแล้วก็เขียนชื่อเอาไว้ข้างๆด้วยนะเพราะว่ามีหลายคนนะครับส่งเหรียญมาจำหน่ายแต่ว่าครูโด่งเห็นเฮ้ยรูปภาพนี้มันอยู่ในกลุ่มนักสะสมนี่หว่า คือหลายคนคิดว่าจะมาหลอกก็ก็อย่าดีกว่าครับหลีกเลี่ยงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามา คลิปนี้ อี พี นี้นะครับใครมีเหรียญห้าบาทในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กครูโด่งประกาศรับซื้อสูงสุด สี่พัน บาทนะครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต้องขอประทานโทษจริงครูโด่งใช้ปี สี่หนึ่งเข้ามาเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับปี สี่สิบ เนี่ยครูโด่งยังไม่ได้มามีคนเสนอขายมาหลายเหรียญนะครับเพียงแต่ว่า เป็นเหรียญปี ห้าสิบ ตัดหาง เป็นเหรียญปี สี่หนึ่ง แล้วก็ตัด ตัดหัวเลขหนึ่งออกคือเรามองออกนะครับครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเนาะเสียเวลาด้วย นี่นะครับผมก็เอาง่ายๆคือใครมีเหรียญห้าบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวนการผลิตเนี่ยหมื่นกว่าเหรียญหน่อยๆนะครับใครมีปี สี่สิบ และเป็นของแท้นะครับก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะก็ลองลองดูนะครับวันนี้ง่ายๆสั้นๆเลยมาอยากได้ปี สี่สิบ เก็บเอาไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็เจอแต่ปี ห้าสิบ ที่ตัดหางแล้วก็มาเสนอขายก็ลองลองดูนะครับ วันนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วเฮ้ยราคายังไม่โดนใจยังไม่อยากขายก็ไม่ว่ากันครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.